ได้อาหารหนึ่งถังจะเอาไปให้น้องหมูป่าท้ายสวนของเรานี่ครับก็เขาออกมาหากินอาหารตามธรรมชาติของเขานะครับ เอาไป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 เลยไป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 เลยวิ่ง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 เร็ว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 ฮ่ายี่ นู่น <laughs> ถาดอาหารเราพี่น้อง ว้านอนอาบแดดแต่เช้าเลยน้องหมูตัวเล็กของเราพี่น้อง น้องหมูตัวเล็กนอนอาบแดดอยู่ ส่วนนู่นครับ <laughs> ถังอาหารของเราหนุนลอยไปอยู่นู่นแล้ว ลอยไปแล้วเดี๋ยวเราจะโอ้ยถึงไม่นอไม้ตักของเรานี่ เดี๋ยวเราจะ โอ้ยน้องหมู เอาไปทำไมตรงนู้นนู่น ฮะ ถึงบ่นี่ ฮึบ ลอยมา <laughs> โอ้ยพี่น้องน้องหมูเอาไอ้ถาดอาหาร เดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้น้องหมู ฝั่งนี้น้องหมูก็จะ กินอาหารแล้วก็ดุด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 ถาดอาหารก็ไหลไปฝั่งนู้น เราจะเอาไปไว้ฝั่งนู้นดีกว่า ปั๊บ นี่พี่น้อง มาแล้วถาดอาหารของเรา โอ้น้องหมูเอาถาดอาหารของเราไปเล่นน้ำเอาไปลอยน้ำเล่น เดี๋ยวแป๊บนึง สักครู่ แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง ปรับระยะก่อน ได้ละ ตัวนี้เราก็ ส่วนตัวนี้เราผูกเชือกไว้พี่น้องถาดอาหารตัวนี้นี่ ผูกเชือกไว้ เพื่อที่น้องหมูจะได้ไม่ดันไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวตอนนั้นต้องเจาะรูแล้วก็ร้อยเชือกไว้ดีกว่า เทอาหารให้น้องหมูก่อน ปึ๊บ เอาไปเลย เอาไปเลยหนึ่งหม้อพี่น้อง หนึ่งสองสามถอยหนึ่งสองสาม อู้อู้ อู้กระเด็นพี่น้อง วันละหนึ่งถังพี่น้องเหมือนเช่นเคยครับ วันละหนึ่งถังให้อาหารน้องหมู เห็นบ่พี่น้อง เห็นอยู่เนาะ บุ๊บ วันละ1ถัง ล่อให้เขาเอาจมูกออกจากไอ้ ที่ใส่อาหาร ลงตรงกลาง เอากิน น้องหมูตัวเล็ก น้องหมูตัวเล็กทำไมเป็นแผล ไหนดูดิเอ่ยไม่ใช่โดนกัดแล้วบ่ โอ้โหเป็นแผลจริงๆด้วยพี่น้อง สงสัยโดนกัดเนาะพี่น้องเนาะ น้องหมูของเรามีแบบบาดแผลตัวหนึ่งครับนั่นตัวเล็กของเราน่ะตัวอยู่ข้างๆหูนะครับผม ตัวเล็ก มีแผลไหมเป็นแผลจริงๆด้วยครับ น้องหมูตัวเล็กนั่นๆๆๆอยู่ข้างหูของเขา สงสัยโดนกัดเนาะพี่น้องเนาะ โดนตัวอื่นกัดนี่แหละครับปัญหาก็คือ ถ้าเราให้น้องหมูตัวเล็ก ถ้าเราให้น้องหมูตัวเล็กอยู่กับรุ่นใหญ่ของเขา เขาก็จะโดนทำร้ายนะครับน่าจะเป็นตัวผู้นั่นแหละ เพราะตัวเมียไม่ใช่หรอก นี่ก็เป็นปัญหาคือเราต้องแยกครับต้องแยกออก โอเคครับผมคลิปนี้ก็บรรยากาศท้ายสวนให้อาหารน้องหมูป่าชุดแรกนะครับอีกชุดหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้ฝั่งนู้น คลิปนี้สวัสดีครับ